สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอณิศาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายในเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนเราจะเปิดไพ่กัน ขอให้ทุกคน ช่วยกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ take action ว่าอนุญาตให้แม่หมอดูดวงได้ หรือจะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ แล้ว หลับตาลงค่ะ คิดถึงคำถามที่ว่าข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายคืออะไร โอเคค่ะ เราไปดูกันเลย ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ครบก่อนเลยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ โอกาสค่ะ โอกาสดีๆที่จะเข้ามา ในเรื่องของ การงานนะคะ โอกาสดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการงาน ซึ่งบางทีณตอนนี้นี่ ตัวคุณเองอาจจะทำงานหลายอย่าง อยู่จนกระทั่ง เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเวลา ว่าง ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าต่อไปนี้ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณเนี่ย ท่านเหมือนกับมองเห็นว่า คุณกำลัง เจอปัญหาก็เลย ช่วยเหลือโดยการ อาจจะก่อให้เกิดไอเดียอะไรบางอย่าง มีการปิ๊งแวบอะไรบางอย่าง ที่มันปิ๊งเข้ามาในจิตใต้สำนึกของคุณ ทำให้คุณเกิดความรับรู้ได้ และเปลี่ยนแปลง และไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ จากเดิมที่ดูเหมือนว่าเรื่องของ การงานคุณก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนแบบว่ามันเหมือนกับ มันจำเป็นต้องทำอะ แต่ว่าในเรื่องของ ความรู้สึกมีความสุขในการทำงานหรือความสบายอกสบายใจอะไรแทบจะไม่มี เหมือนกับว่าเป็นการทำไปแบบสังกะตายอะค่ะ แต่ว่าพอมาถึงณจุดนี้คุณจะ เหมือนกับเริ่มจับงานถูกแล้วว่างานอะไรที่เหมาะกับคุณ งานอะไรคืองานที่คุณรัก เมื่อคุณจับถูกงานเนี่ยคุณก็จะได้ทำมันได้ดีมากๆด้วย ทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำได้ดีมากๆ จนถึงระดับที่ว่า คุณ น่าจะติดท็อป 10 ท็อป 5 ของสายงานของคุณเลยล่ะค่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะเด่นดังในสายงาน โดยเฉพาะคนที่ทำในเรื่องของ งานเกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ต หรือว่า อะไรที่มันเป็นเรื่องของความทันสมัยเทคโนโลยีหรือเรื่องของความสวยงาม นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอปรับอันนี้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า นอกจากว่าคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาแล้วคุณยังมี โอกาสที่จะได้รับการเงินโชคลาภทางด้านการเงินที่ดีขึ้นด้วย มันทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เริ่มมีความสุขขึ้นในการใช้ชีวิต ในครอบครัว มันเหมือนกับพอเรางานเราลงตัวใช่ไหมคะ แล้วเราก็ เริ่มมีการเงินที่มันดีที่มันเพิ่มพูนเข้ามาเนี่ย เราก็เริ่มจะมีความสุขในการ ลงคีดมันดั้งแรงอ่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับแม่หมอณิศาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Random กันในหัวข้อที่ว่าข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมาย คือเรื่องอะไร โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะมาเล่น การขอให้ ทุกคนช่วยกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางว่าให้แม่หมอดูดวงได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น เหมือนเป็นการอนุญาตให้เปิดดวงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิด ไพ่ก่อนนะคะว่า ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายคือเรื่องอะไร ดูว่าคุณจะมีโอกาสทางด้านของ การงานนะคะ โอกาสทางด้านการงาน การงานที่จะเข้ามาจากเดิมที่คุณทำงานหนักมาก ทำงานทำคือเหมือนกับว่าความรับผิดชอบแทบจะทุกอย่างนี่ก็คือเป็นของคุณอะ เป็นของคุณทั้งหมดเลย อะไรอะไรคุณก็ต้องดูแล คุณก็ต้องรับผิดชอบแบบว่าเป็นหลัก จนเกิดความเหนื่อยมากๆ จนมาถึงณวันนี้ มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ คุณเหมือนเป็นเด็กน้อยเห็นไหมคะ เห็นไหมท่านคงนี้ชื่อจะมีปีก เริ่มให้ความช่วยเหลือคุณในการที่จะ ให้คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งในเรื่องของการงานและ เรื่องอื่นๆนะคะ เพราะว่าจากเดิมดูเหมือนว่าตัวคุณเองใช้ความอดทนค่อนข้างมาก ในการที่จะฝ่าฟันแต่ละวันแต่ละด่านของการงานไปให้ได้ คือทำไปเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นอนาคตเลยเห็นไหมคะ ทำไปด้วยความรู้สึกเหมือนกับสังกตายเหนื่อยหน่าย หรือว่าไม่รู้เลยว่ามันจะ มีค่าตอบแทนหรือมีผลลัพธ์หรือมีแรงจูงใจอะไรในการที่จะให้เราทำไปได้แต่ละวันเนี่ย แต่เรายังจำเป็นที่จะต้องทำมันอยู่ ทีนี้พอมาถึงณตอนนี้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเหนือความคาดหมายนั่นก็คือว่าเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมอบโอกาสให้คุณเนี่ยท่านจะชี้แนวทางให้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดการปิ๊งแวบหรือว่าอาจจะเกิด อาการเหมือนกับปิ๊งขึ้นมาว่าโอเคปิ๊งไอเดียว่าควรจะทำอันนี้ควรจะทำสิ่งนี้ หรือไม่ก็คือในงานหลายๆชิ้นหลายๆอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณจะเลือกจับขึ้นมาชิ้นงานหนึ่งหรือ2ชิ้นงานที่คุณรักหรือว่าที่คุณทำได้ดีจริงๆแล้วก็ เดินไปตามเส้นทางนั้น ซึ่งเมื่อคุณเดินไปตามเส้นทางนั้นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จคือสูงมาก คุณเนี่ยมีโอกาส เป็น อันดับหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็ top 10 แล้วค่ะ top 10 top 5 แน่นอนในสายงาน คุณประสบความสำเร็จแน่นอนในงานที่คุณกำลังจะก้าวเข้าไป กำลังจะเดินเข้าไปในทางนั้นเส้นทางนั้น นอกจากโอกาสทางด้านการงานที่ดีที่จะเข้ามาแล้ว ทางด้านการเงินก็จะดีเพิ่มขึ้นด้วย คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าการเงินคุณดีขึ้นคุณเลือกงานที่มันตรงใจคุณ เลือกงานที่มันใช่จริงๆเห็นไหมคะ เลือกชิ้นงานที่มันใช่จริงๆและทีนี้ ความสำเร็จ มันก็อยู่ไม่ไกลเพราะว่างานชิ้นนี้คุณทำด้วยความรัก ไม่ใช่ทำ10งานเหมือนที่ผ่านมาทำทุกอย่าง จนตัวเองไม่มีเวลาได้พักผ่อนไม่มีเวลาที่จะ ได้หยุดเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปรับปรุง หรือว่ารักษา สุขภาพ กายและจิตให้มันดีขึ้นเลย ไม่มีเวลาดูแลในส่วนนั้นเลย และการเงินคุณจะดีขึ้นคุณจะสามารถหมุนเงินได้มากขึ้นจากเดิมที่แทบจะหมุนไม่ทันเลยหมุนไม่ทันจับไม่ได้เลยเงินเนี่ย คุณก็จะเริ่มหมุนเงินได้มากขึ้น อีกทั้งยังได้รับความช่วยเหลือ จากบุคคลรอบข้าง อาจจะเป็นญาติๆหรือว่าเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะทุกคนจะเต็มใจช่วยเพราะว่าตัว แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย จะสามารถทำงานชิ้นนี้ได้จนประสบความสำเร็จ คุณจะมีความอดทนในการทำงานชิ้นนี้ไม่ว่างานชิ้นนี้มันจะเป็นงานที่ ต้องทำในรูปแบบซ้ำๆหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่เนื่องจากมันเป็นงานที่คุณรักคุณก็จะทำได้ดี สามารถเก็บเงินเก็บทองได้จนประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่ Angel Answer อยากจะตอบอะไรบ้างนะคะ ไพ่ Angel Answer เดี๋ยวนะไพ่ Angel Answer บอกว่า ทีนี้มาดูกันว่าไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ว้าว success ค่ะ ความสำเร็จ ความสำเร็จ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนเห็นไหมคะ จากที่คุณเหนื่อยหนักหนาสาหัสมากๆเนี่ยคุณจะกระโดดตัวเบาตัวลอยเลย นั่นเป็นเพราะว่าคุณงามความดีที่คุณทำมาด้วย ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณได้เดินไปในทิศทางที่มันถูกต้อง โอ้ย peaceful resolution เห็นไหมคะ คุณจะเจอความสงบละทีนี้จากเดิมที่มันวุ่นวายสับสนไปหมด คุณจะ พบเจอความสงบ แล้วก็ได้รับโอกาสในการพัฒนาจิตใจด้วย ในการพัฒนาจิตวิญญาณ นอกจากพัฒนาจิตใจจิตวิญญาณเห็นไหมคะ improve health คุณจะได้ improving health เป็นการพัฒนาสุขภาพ สุขภาพของคุณ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต มันเหมือนกับถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เติบโต ทางจิตวิญญาณด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยมอบโอกาสให้กับคุณน่ะนะคะ ขอเพียงแค่คุณ take action เห็นไหมคะ ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำให้เต็มที่ และพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณ เมื่อมีเวลา เมื่อมีโอกาส ใครบางคนอาจจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็เป็นได้ ว่าขอให้ ประสบความสำเร็จแล้วจะพัฒนา จิตวิญญาณของตนเองให้มันขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น ถึงได้ออกเป็นไพ่ นางฟ้า แบบนี้ออกมานะคะ เมื่อคุณทำได้ตามที่คุณเคยสัญญาไว้ คุณจะมี Big Happy เห็นไหมคะ คุณจะมีความสุขมาก ความสุขมากมายจะหลั่งไหลมาสู่ชีวิตคุณ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วไพ่ Wisdom อยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะ ไพ่ Wisdom อยากจะบอกว่า ของขวัญชิ้นใหญ่กำลังจะมาถึงคุณนะคะ คุณจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือความเป็นอิสรภาพทางด้านของการงานและการเงิน และจิตวิญญาณ คุณจะมีความสุขมากๆ ว้าว ชัดเจนมากค่ะ เห็นไหม Higher Power คุณได้รับพลังจาก Higher Power จริงๆ คุณเป็นคนที่ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะคอยปกป้องคุ้มครอง ถ้าคุณคิดว่า มันอาจจะไม่จริง คุณลองคิดย้อนไปในอดีตนะคะ มันมีหลายครั้งหลายหนที่คุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้ว เหมือนกับคุณสามารถหลุดรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคนั้นได้ หลุดพ้นจากความยากลำบากหรือว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆ รอดมาได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัย หลายครั้งหลายหน นั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านปกป้องคุ้มครองอยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่บุคคลธรรมดา คุณเป็นคนพิเศษ เพราะฉะนั้นคุณก็เลย มีหน้าที่ที่พิเศษกว่าคนอื่น มีหน้าที่ที่จะ ต้องช่วย เหลือผู้อื่นด้วย อาจจะในเรื่องราวของ การให้คำปรึกษา การให้คำแนะนำ หรือว่าการช่วยเหลือ ในสิ่งต่างๆที่คุณสามารถช่วยได้ เห็นไหมคะ Come to the aid ณ ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วที่คุณจะได้ไปทำในสิ่งที่คุณรัก ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ ได้มีความสุขอย่างแท้จริงกับชีวิต ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่อง ของอิสรภาพทางการเงิน เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่ Higher Power ต้องการจะให้คุณ ทำภารกิจที่ท่านจะมอบหมายให้คุณได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในรูปแบบของอาจจะในรูปแบบของการให้คำปรึกษา การให้คำแนะนำ หรือว่าการช่วยเหลือ การทำบุญ การให้ทาน อะไรก็แล้วแต่ในแต่ละรูปแบบ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างกันออกไป และคุณเติบโตมากพอแล้ว เมื่อมาถึงวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ ขอให้คุณได้ พัฒนาตัวตนจิตวิญญาณภายใน อย่างที่คุณได้สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ว่าเมื่อคุณได้รับสิ่งนี้ คุณจะช่วยเหลือผู้อื่น คุณจะพัฒนาจิตวิญญาณ คุณจะทำเช่นนี้ ณ เวลานี้มันถึงเวลาแล้ว ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนั่นก็คือ จากเดิมที่คุณเหมือนกับตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก สภาวะที่มันย่ำแย่ไม่มีทางออก สภาวะที่เหมือนติดอยู่ในก้อน มาถึงตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะมีอิสรภาพ ทั้งในเรื่องของ ความรัก การงาน การเงิน ในด้านความรักนั่นก็คือเมื่อการงานของคุณดี การเงินของคุณดี คุณก็สามารถ support คนที่คุณรักให้เขาได้อยู่ดีกินดี ได้มีความสุขได้ เพราะว่าการงานของคุณกับการเงิน คุณจะได้รับการ support จาก โอกาสจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้ทำงานที่ชอบ ได้ทำงานที่รัก และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เพราะฉะนั้นณวันนี้ขอให้คุณ มีความสุข ก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างสมบูรณ์นะคะ และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปในอนาคต ตามภาระหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายมา ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จกันทุกคนนะคะ ขอให้ความเชื่อที่ดี พลังจิตที่คิดในแง่บวก จงนำพาคุณ ให้ประสบแต่ความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ